สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม วันนี้ก็อยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆอีกแล้วนะครับก็ ยังใช้แผนเดิมอยู่นะมาไปเลยไปเลยไปเลย ทำไมผมถึงเจอกับ ดาวทอง600แต้ม มันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมา ผมไม่ได้กลัวนะแต่กลัวจริงๆฮะ <laughs> เพราะว่าระดับนี้มันเล่นด้วยกันไม่ได้อะทำไมโหมดสุ่มถึงทำกับผมอย่างนี้ จอห์นเทอร์รี่ ใช้เป็น ไครโชเวียกแล้วกัน สมอลลิงใช้เป็น โจนาธานต้าฮะ ตัวโมงผมล่ะ โทนี่ เอามายืนอย่างนี้ ตัวเปิดให้เป็นริคอสตา อย่างนั้นครับ มาโอเคพร้อม เป็นไปได้ยังไงเนี่ยสุ่มเจอกันได้เฉยเลยเว้ย ผมจะใส่สีนี้ โอเคครับเขามีแฟงไรกาดผมก็ลืมดูเขาแต่ ทีมเขาเป็นฟูลเวอร์ริเจนเมื่อกี้นะ ก็เนี่ยฮะปัญหาก็คือ ทอง C แล้วก็ โดนดาวทอง A เนี่ยตบร่วง <laughs> โดนบ่อยมาก มา อ้าวกดผิด มาครับ อ้าวแค่นี้ก็เสียบอลไปเฮ้ย เดี๋ยวปิดเพลงกันอ่ะมา เปาโลฟูเตร ก็จ่ายออกเฉยๆสงสัยพี่แกง่วง <laughs> ฟูเต้ง่วงหรือเปล่าไม่รู้ มาโจนาธานต้าบ็อกบาโอ้โหวิ่งตัดบอลกันอย่างนี้ แพทริกไคเวิร์ด แล้วก็เสียลูกทุ่มฮะ เบียร์โฮป งานมาครับบอลแม่มงทิ้งไป มาครับกาเรเบล โดฮะโอ้โหก็มี SW โรดองบลอง ใครวะเนี่ย ไคลเวิร์ด มีซอนฮึงมินด้วยเหรอ อ่ะ จ่ายคืนอีก มาเล่นยากจริงแฮะ นักเตะแบบดูสิวิ่งตัดเอาทุกตัว โอ้โหไม่อยู่เบียร์โฮป เกือบไปแล้วครับ บุฟฟอนผมยังไวอยู่นะ ดูลูกโมงอย่างนี้จะจัดการได้ไหมโทนี่ โคตรแน่นนะหน้าประตูผม <laughs> อ้าวกุลิตบอดแม่ครับ โยนไปให้โดฮะจังหวะนี้ ไม่ทันอะโรลองบลองแบบอ้าวนั่นฟองเดบัว แกรี่เนวิล โรลองบลองโอ้ยมาอีกแล้วเอาคืนยาวๆเลยแล้วกัน จ่ายยาวๆครับมาเรคอสตาเอาฝาก ก็ไม่อยู่ ฝากอีกทีนึง เอาเรคอสตา จังหวะนี้โยนไปครับแล้วก็ไม่ได้โมงครับ ยิงอีกทีซิเจอราร์ด เหมือนโดจะล้ำหน้า รุดกุลิตแย่งบอลไปได้ โอ้โหวิ่งไวเกินเปาโลฟูเตร บังไว้ฮะ แกรี่เนวิล เสียบครับจังหวะนี้ เสียลูกทุ่ม รุดกุลิต เปาโลฟูเต้โอ้ยคล่องมากอะเป็นนักเตะที่คล่องจริงนะ เมื่อกี้ใครมงทิ้งไป ผมนี่เอง คาโชเวียก โอ้โหเกือบไปแล้วครับแฟรงค์ไรกาด โยนยาวๆไปฮะ ฝากไปที่แกเรตเบลครับป็อกบา ตักให้แกเรตเบลฮะ โอ้โหแล้วก็หลังแกยืนแน่นมากฮะ หลังเขาแบบแน่นจริงๆครับมา ป๊อกบา จ่ายไป ไปต่อครับ รุยคอสตาจังหวะนี้แหละ ล็อกก่อนโอ้โหฟองเดอบัว อัดซะร่วงเลย ทุ่มยาวๆไปครับไม่ถึงโอ้ย คราชเวียก อ่ะหมดเวลาครึ่งแรกเสมอกันที่0-0นะฮะ มาเลย เหมือนเขาจะเปิดโหม่งเหมือนกันนะนักเตะเขากองอยู่ฝั่งขวาเนี่ยแล้วก็ มาเป็นเปาโลฟูเตรนี่แหละตัวเปิด งานมาครับโอ้โห จักรยานอากาศทิ้งไป เกือบไปแล้วฮะ อ่ะโยนไป โยนมาก็โดนไคเวิร์ดดักบอลได้รุดกุลิต เปาโลฟูเตรนี่น่ากลัวจริงซอนฮึงมิน เอามันเน้นเปิดเลยมั้งเนี่ย งานเข้าครับจังหวะนี้โดนแล้วฮะ โอ้โห โดนจริงๆครับ โดนนี่ สกอร์ขึ้นแล้ว <laughs> อ่ะไปต่อไปต่อ ฝากบอล ไม่ได้อะ แกเรตเบลจ่ายมาที่เจอราร์ดครับป็อกบา แล้วก็ กุลิตนี่วิ่งดีจริงๆนะ ได้ทั้งรุกทั้งรับอ่ะ สายโหด เปาโลฟูเตร มาละซอนฮึงมิน ก็ยังแย่งบอลไม่ได้เลยฮะ แกรี่เนวิล ไปครับรุยคอสตาจังหวะนี้ ฝากไปที่ป็อกบาครับ แล้วก็มันไม่เป็นช่องอ่ะ แพทริกเวียร่าซะด้วย แค่วิเอร่าตัวเดียวก็ จะเยอะกว่ามูลค่าทีมผมแล้วนะ <laughs> โยนไปตรงไหนดีวะเอาตรงนั้นน่าจะถึงมั้ง เลยฮะ <laughs> เบียร์โฮปเปาโลฟูเตร บอดแม่อยู่ครับ แกเรตเบลไปต่อฮะ โอ้โหจาน ไม่ให้วิ่งกันเลยอะ มาอีกแล้วครับแกรี่เนวิล โดนไปครับแพทริกไคลเวิร์ด ยอมฮะจังหวะนี้ ไปต่อครับไปต่อ ฝากบอลไกลเกิน ฝากที่โจนาธานต้าครับ แล้วก็โอ้ทำไมจ่ายบอลอย่างนี้วะ โรลองบล็อง ลุดกุลิต ผมไม่เคยแย่งบอลจากกุลิตได้สักทีเลยนะได้ทีนึงนี่หว่า โอ้โหโดนครับอย่างนี้มาอย่างงามเลย งานเข้าฮะ <laughs> ร้องจังหวะนี้ร้องมาต่อ อะไรวะ มันก็เกินไปแล้ว หยุดบอลเพื่อจะส่งต่อครับแต่ว่าเขามาไวเหลือเกิน บอลอยู่ที่แกรี่เนวิลฮะ มาครับเปาโลฟูเต้เปิดมาอีกแล้วป็อกบายังดีครับโจนาธานต้า อ่ะมา ฝากบอลมาที่โทนี่ฮะ ไปครับ โอ้ฟาวจาน ใบแดง ใบเหลือง <laughs> นี่ก็อยากให้ก็โดนใบแดงจริง ใบแดงก็เท่านั้นแหละไม่ทันแล้วเนี่ย เอาจ่ายยังติดอ่ะ ก็โดนไปครับ3-0ฮะ โอเค ไหนดูทีมหน่อยสิ ลุดกุลิตโอ้โหแล้ว แค่วิเอล่าจริงๆแค่วิเอล่าตัวเดียวก็ โอ้มูลค่าทีมยังโหดอ่ะอันเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ